สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นแนวทางของสูตรหลักสิบล่างนะคะ เราจะมาดูสูตรที่มันเดิน อาจารย์จะตามให้ทุกสูตรนะที่มันเข้าของงวดที่แล้ว งวดที่ออก เป็นหวยเบิ้ลนะคะ หวยหามนะ ก็คือ 0 5 9 6 9 6เลขวิ่งตัวเดียวที่เป็นเลข 9 ก็มีนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวที่เป็นเลข 6 ก็มี เลข 2 ก็มี แล้วก็เลข 8 รวมทั้งเลขที่เราตามอยู่ก็คือแนวทางของเลข 7 เลขที่สวยๆก็คือตรงนี้นะคะ ประมาณ 4 7 6 นี่ค่ะท่านผู้ชม มันมาอยู่เป็น 3 ตัว ท้ายนะคะ ครั้งที่ 2 นี่เลขตัวนี้ ส่วน 61 อาจารย์ให้ไปที่ 60 นะคะ ถ้าเป็นกระดกเป็น 9 ก็จะเป็น 90 60 ออกมาที่ 61 นะคะ ผิดไปแต้มเดียวนะคะ แนวทางของเลขคู่ได้นะคะ มีทั้งเลข 9 แล้วก็เลข 6 แล้วก็แนวทางของเลขคี่นะคะ สูตรที่อาจารย์ตามอยู่งวดนี้มันเป็นเลขคู่นะคะ เมื่อมาตัดกับสูตร 4 ตัวเดินดีระยะยาวมันจะได้ 0 กับ 2 แต่ในตัวสูตรนั้นเลข 1 มีนะคะ 1 ยังเข้าอยู่ ถ้าเราไม่เอามาชนคู่คี่ก็โดดเลยนะคะ 61 ถ้าใครเอาเลข 6 กับเลข 9 ไปจับกับ 4 ตัวนะ จะได้ 8 ชุดทั้งหมดนะ มี 8 ชุดจะโดนตัวที่เป็น 61 ผ่านไปแล้วนะคะ เรามาตั้งสตินะ แล้วก็หาเลขของงวดที่เราจะใช้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 กันต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นการคำนวณครั้งที่ 1 ของอาจารย์นะคะ หมายถึงว่า เลขหน้าครั้งที่ 1 ก็จะเป็นครั้งที่ 1 ที่เราจะเอามาใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้อยบน 10 บนหน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่าง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งที่ 4 ครั้งที่1จะเป็น955นะครั้งที่2ก็531ครั้งที่3ก็889ตัวนี้ก็สวยอยู่นะ889นี่นะคะแล้วก็476ตัวนี้สวยสำหรับอาจารย์ใน3ตัวท้ายรางวัลที่1เลยนะคะก็คือ3ตัวนี้ สรุปออกมาแบบนี้แล้วเราก็ต้องใช้ แบบนี้ต่อไปนะคะก็คือ696นะเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1แหมอาจารย์เนาะ60เนาะให้ไปชุดเดียวนะ60นะถ้าเป็น9ก็90ก็มีแค่นี้เวลาอาจารย์ฟันให้จะมีแค่2ชุดนะคะ เป็นอันว่าเราต้องตามต่อนะคะในสูตรที่มันเข้าสูตรไหนที่ไม่เข้าเลยแล้วก็พักไว้นะคะแล้วก็คำนวณสูตรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานี่ก็เป็นการคำนวณของ เทคนิคการคำนวณสูตรนะคะตามนี้เลย มันจะมีล็อกล่างนะคะท่านผู้ชมล็อกล่างกำหนดตัวเลขไว้นะคะจะเป็นการบวกมาแบบร้อยมาลัยนะเชิงผสม มันจะมีตัวเลขที่เราจะ สามารถนำมาวิเคราะห์แล้วก็คัดเลือกได้นะคะอาจารย์คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ด้านหลังของเล่มที่อาจารย์กำลังเรียนอยู่นี่แหละ แต่ว่าจะไม่คำนวณแล้วก็สอนให้นะคะเป็นแบบฉบับเฉพาะแต่ละช่องเท่านั้นนะคะอันนี้เรามาเริ่มเลยเนาะ หลังจากกองสลากประกาศแล้ววันนี้เราเริ่มเรียนกันคลิปแรกนะคะจะเป็นหลักสิบล่างแบบตัวเดียวนะคะ จะตามต่อให้นะคะมันเข้า งวดที่แล้วนะแต่ว่างวดนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณแต่ละท่านนะคะลองเลือกดูเนาะเอาตามนี้แหละ เริ่มเลยนะคะ EP ที่1นะคะสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้เราจะใช้ หลักแสนนะคูณด้วย2บวกหน่วยบนร้อยครั้งที่1หน่วยครั้งที่2คูณด้วย4หน่วยครั้งที่3บวกกับร้อยครั้งที่4คูณ2บวก4คงที่มีค่าเท่ากับ x ก็คือตัวเดียว ให้ตัวไหนบ้างมาตามกันเลย เริ่มคำนวณนะคะตั้งแต่งวดที่ออก91อาจารย์จะเปิดใบตรวจที่91ก็คืองวดนี้ พอ91เราต้องย้อนไปนะหาตัวเลขคำนวณก็คือ392กับ06มาเป็นตัวคำนวณสูตร ใช้ตรงไหนบ้างก็เดี๋ยวไล่ไปเลยนะคะ แสนก็คือเลข5คูณ2เป็น10หน่วยบน2 <coughs> ร้อยครั้งที่1นะคะเลข2หน่วยครั้งที่2เลข7 7 4เป็น28แป๊บนึงเนาะ พูดไปเสียงหายนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หน่วยครั้งที่2 7 4นะเป็น28หน่วยครั้งที่3เลข9 <coughs> ร้อยครั้งที่4เลข7 2เป็น14แล้วก็8คง4คงที่ บวกกันเลยนะ0 2 2 8นี่ก็เป็น12 2กับ9เป็น11 1กับ4เป็น5 5กับ4เป็น9ออก91งวดแรก สำหรับ FC ใหม่นะคะก็ดูได้เลยนะคะตามมาส่วน FC เก่าก็รองวดสุดท้ายนะที่เราจะคำนวณกันนะคะ ต่อมาเนาะ งวดที่2แสน แสน92เป็น18หน่วยบนเลข6ร้อยให้1ก็6หน่วยครั้งที่2 9 2 9 4 3 6ได้เลข6นะหน่วยครั้งที่3เลข8ร้อยที่4เลข2 2 2เป็น4 6กับ8เป็น14 4กับ6เป็น10หมดไปนะ6กับ4เป็น10 8กับ4เป็น12ได้2ออก26เป็นงวดที่2ต่อไปงวดที่3งวดที่ออก26แสน2 2 4หน่วยบน4ร้อยครั้งที่1 9หน่วยครั้งที่2 1คูณ4ได้4หน่วยครั้งที่3ก็4ร้อยให้4 3 2 6แล้วก็4คงที่4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20หมดไปแล้วนะ9 6ก็เป็น15ออก50ต่อไปนะคะงวดที่4แสน2 2 2ยังไม่ได้เปิด8 2 16หน่วยบนเลข2ร้อยครั้งที่1เลข5หน่วยครั้งที่2 2 4เป็น8หน่วยครั้งที่3 1ร้อยครั้งที่4 5 2เป็น10และ4ของที่4 6เป็น10 2กับ8เป็น10เหลือ5กับ1เป็น6 0ไม่มีค่าตัดทิ้งไป ออกมาที่63ต่อไปนะงวดที่5งวดที่ออก63 92เป็น18หน่วยบนนะ5ร้อยครั้งที่1 6หน่วยครั้งที่2 7 2 14 7 4 28หน่วยครั้งที่3เลข4แล้วก็ร้อยครั้งที่4 9 2เป็น18 4 8กับ5เป็น13 3กับ6เป็น9 9กับ8เป็น17 7กับ4ก็เป็น11 1กับ8เป็น9 9กับ4ก็เป็น13ออกมาที่31อ่ะ31ตามนี้เนาะ31 ต่อไปนะงวดที่6ตรงที่ออก31 100,000 5 2 10หน่วยบน6ร้อยครั้งที่1 1หน่วยครั้งที่2 2 4เป็น8หน่วยครั้งที่3 2ร้อยครั้งที่4 2 2 2 4แล้วก็4คงที่ อันนี้เป็นเท่าไหร่10 10เหลือ1กับ4เป็น5 0ไม่มีค่าออกมาที่5 8โอเคต่อไปงวดที่7ตรงที่ออก58แสน0คูณ2ได้0หน่วยบน6ร้อยให้1 7หน่วยให้ที่2 2 4 8หน่วยให้ที่3 8ร้อยให้4 7 2 14 4กับนี่เป็น10หมดไป4กับ7เป็น11เป็น9 9กับ8ก็เป็น17ได้7ออกมาที่7 7สำหรับคลิปนี้นะคะงวดที่แล้วอาจารย์ก็สอนไปนะคะอยู่ใน EP ที่2เลยนะคะงวดนี้ขยับมาเป็น EP ที่1ใน EP แรกนะคะเพราะว่า ตัวสูตรมันเข้านะคะสูตรประสบความสำเร็จก็ตามให้นะมันเข้าสำหรับงวดที่ออก61นะคะท่านผู้ชม61ดูตัวเลขเลยเนาะเปิดใบตรวจมาที่77 แสน 8 2 16หน่วยบน8ร้อยครั้งที่1 8หน่วยครั้งที่2 2 4เป็น8หน่วยครั้งที่3 0ร้อยที่4 6 2 12แล้วก็4คงที่6กับ8ก็เป็น14 4กับ8เป็น12 2กับ8ตัวนี้เป็น10หมดไปแล้วสูตรไม่มีค่าเหลือ2กับ4เป็น6นะออก6 1ตัวเดียวนี่บางทีอาจารย์คิดว่าบางทีมันก็ออกมาดังเนาะเลข6ก็อาจจะเป็นเลข9ได้นะแต่อาจารย์ก็มันจะมีสูตรบางสูตรได้6กับ9เลย6กับ9แล้วบางสูตรก็ได้901นะบางสูตรก็ได้9กับ1บางสูตรก็ได้9กับ0แบบนี้นะคะตัวเลข9ก็ทิ้งไม่ได้นะคะเลข6ก็ทิ้งไม่ได้ บางสูตรนะ2ตัวมาเธอ6กับ9เดี๋ยวอาจารย์ตามให้นะว่างวดนี้เป็นเลขอะไรนะคะเราเก็บข้อมูลนะรวบรวมไว้ก่อนไม่จำเป็นต้องใช้หรือถ้าเราชอบเราก็นำไปใช้ได้นะคะเราต้องดูให้มันหลากหลายสูตรไว้ก่อนนะ อาจารย์ถึงยังไม่ทิ้งเลข6เลยนะคะ ตัวเดียวนี่มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดก็ได้งวดที่นี้เข้าใช่ไหมงวดนี้อาจจะหลุดเนี่ยแต่เนื่องจากมันเข้าเราก็ตามต่อนะอาจารย์ก็ให้ไว้นะให้60หางเดียวเลยออกมาที่61ประมาณนี้เลย มันจะมีหลักหน่วยที่เป็นเลขคู่อ่ะมันเดินดีเนาะงวดที่แล้วเนี่ยหลุดแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีเลขวิ่งล่างตัวเดียวระยะยาวซึ่งมันได้เลข0ด้วยนะคะเลข0มันก็ขยับมา1แต้มเป็นเลข1เดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้ก็ได้นะคะว่าจาก0เป็น1แล้วงวดนี้จะเป็นเลขอะไร ก็จะต้องเพิ่มกลายเป็น2หลักนะ2หลัก ต่อมาเราคำนวณงวดที่เราจะใช้นี่เลยนะงวดที่ออก61นะคะ61เราดูแสนนะเลข0หน่วยบนเลข6ร้อยครั้งที่1 9ร้อยครั้งที่1แล้วเลข9 หน่วยครั้งที่2 1คูณ4ได้4นะแล้วก็หน่วยครั้งที่3ก็เลข9เหมือนกันตรงนี้ออก8 8 9แล้วร้อยครั้งที่4 4 2ก็เป็น8ตัวสุดท้ายก็เป็นตัวเลข4นะซึ่งเป็นตัวคงที่ แล้วทำการบวกกันเลย0 6 4นี่เป็น10หมดไปแล้วเนาะเหลือ9 2เป็น18 8 2เป็น16 6กับ4ก็เป็น10นะคะท่านผู้ชมงวดนี้หลัก10ล่างแบบตัวเดียวเราได้ที่เลข0อาจารย์ก็คิดว่านำไปใช้ก็ได้นะไม่นำไปใช้ก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบแต่เราเพิ่งเรียน คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะยังไม่ทราบรายละเอียดอื่นใดทั้งสิ้นนะคะยังวิเคราะห์ไม่ค่อยถูกนะคะว่าจะเอาแบบเอาจะใช้หรือไม่ใช้นะ เราก็เขียนไว้ก่อนแล้วกันเนาะ0นะ แล้วก็โยกย้ายนะคะมาอยู่ในเล่มของวันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะเวลาเปิดไปเปิดมาจะได้ไม่ลืมนะคะเราไม่ได้คำนวณแค่สูตรใดสูตรหนึ่งเพียงสูตรเดียว เราให้ดูหลากหลายนะมันซ้ำๆกันมันก็น่ามาถ้ามันไม่มีซ้ำเลยสูตรอื่นๆที่มันเคยมันเข้า ที่ออก61เนี่ย ถ้ามันไม่มีตัวชนที่เป็นเลข0เลยก็อาจจะมีโอกาสหลุดได้นะคะ Me De Channel นะคะอาจารย์ขอฝากช่องนิดนึง ถ้าใครไปใช้หลักหน่วยนะที่เป็นแบบ4ตัวเดินดีระยะยาวแล้วก็เอา6กับ9ที่อาจารย์พูดไปครั้งแรกนั้นเอาไปจับนะคะก็มีโอกาสโดน61นะ แล้วคราวนี้แต้มนะมันจะมีแต้มแบบ6ตัวกับแต้มแบบ5ตัวนะคะเดินดีระยะ5ตัวนั้นเดินยาวกว่าแต่6ตัวเดินระยะ ประมาณน่าจะ10กว่างวดเนาะเดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงเนาะประมาณ13งวดนะคะท่านผู้ชม13งวดมี61นะที่อาจารย์จับกระทบกัน2สูตรอ่ะ มันจะมีเข้าอยู่1สูตรเดี๋ยวเราลองตามดูเฉพาะสูตรนี้สูตรเดียวก็ได้สูตรที่มันเข้านะ ศูนย์จะไปจับกับอะไรมันก็จะได้ตัวเลขแต่อาจารย์จะยังไม่จับให้แล้วกันขอคำนวณสูตรหลักสิบไปสัก 2-3 สูตรก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาดูว่ามันจะมีตัวชนที่เป็นเลขศูนย์หรือไม่นะคะ ฝากช่องนิดนึงเนาะ Me De Channel นะคะ กดติดตามไว้ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้เสียตังอะไรนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นคนชอบการคำนวณเหมือนกันนะคะชอบเสี่ยงโชคนะแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะลด หน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้นะ ตามต่อนะคะใน EP ที่2นะคะจะเป็นแนวทางของหลักสิบเช่นกันจะอาจจะเป็นแบบ2ตัว3ตัวนะคะ คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ